ไม่เจอเรื่อง
มาเล่นบ้านนี่แหละ มาเล่นบ้านก็เลยมาเฝ้ายายศูนย์นี่แหละ
เป็นจังได
อ๋อ กะบ่ได้ฮู้ว่าออกมื้อใดเลยครับ
ที่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ติ
หัวก็นอนม่วนเนาะก็อยู่
มาเฮ็ดซอยเขาได้บ่ได้ว่าซั่น
ใส่มื้อฮื้อก็กลับแล้วครับ
ที่อ่านบอกสศูนย์เนี่ยมาออกซอยเขาหลายบัดนี้จะมานอนเฮือนใหญ่
อ๋อออกใส่เขาแล้วแม่นใดติ ตาเห็นหยังตา
นี่นี่เห็นมันอยู่นี่
ตาเห็นหยังก็
ฮะ
อ๋อกล้องฝุ่นอากาศ
กล้องคนอากาศ
กล้องฝุ่นลง เพื่อให้เขามันหน่วยงามบ่
เออ กัน
อ๋อ
ว่าจะสิมันเจือพ้นหมู่นี่ดำปื้อ
อืม เขาเอิ้นหยังก็ตา เครื่องหยังนี่ เครื่องกรองเขาน้อยนะ
ต้องขอ น้อย
อืม
ของน้องสีน้อยต้องสีครอบครัว
อ๋อ ต้องสีครอบครัวแล้วกล้องแล้วก็หน่วยงามก็ลงของปุ๋ย
แล้วจังสี
อ๋อ
จังสะอาด
พอกล้องหน่วยงามแล้วก็ นี่ครับกล้องเสร็จแล้วก็มานี่ แล้วก็ใส่เครื่องสีหน่อย สีส้มส้น ใส่สีเขาสีมีเขาสีแล้วบ่ครับ ใส่เขาสีแล้ว เอ้าบ่มีวันไหนสีกลางสีสีบ่ โอ้เขา หอมเขาหอมเขาหอมมาดิ
เอาสีแล้วมันจะออกมาจังซี่นี่
อ๋อ
นี่
อ๋อสีเสร็จแล้วครับแบบนี้นะครับ เม็ดงาม
กันสีแล้ว
โอ้ เม็ดใสเลยครับบ่มีหญ้าบ่มีหยังครับโอ้ยกล้องแนมบ่เห็น นี่ครับสีบ่ได้สีขาวเนาะสีกินเอง
สีกินเอง
ก็เลย ก็เลยสีแบบให้มัน บ่ได้
มันหุงแซ่บว่าง่ายๆ
แม่นบ่ได้สีให้มันขาว
กินไว้
ถ้าสีขาวก็กินบ่แซ่บ
เออ
โอเคครับขอบคุณครับผม
เออ อืม